ต่ายชุติมาโชว์ผลตรวจ ATK ยังไม่พบเชื้อหลังน้องพิพิมติดโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์โรงเรียน หลังจากก่อนหน้านี้นักการเมืองหนุ่มทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าน้องพิพิมลูกสาวสุดที่รักติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์โรงเรียน พร้อมกับแจ้งอาการไปคร่าวๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆส่งกำลังใจให้หายไวๆไปแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านต่ายชุติมา ทีประนาถคุณแม่ของน้องพิพิมได้ออกมาแจ้งผลตรวจโควิด สิบเก้า จาก ATK หลังได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาวตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด มีนาคม โดยงานนี้สาวต่ายก็ได้เผยภาพ ATK ที่ตรวจไม่พบเชื้อของตัวเอง ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นแจ้งผลและอาการของลูกสาวว่า พี่พิมพ์ติดโควิด เราอยู่กับพี่พิมพ์วันที่ สี่ถึงเจ็ด มีนา แฮชแท็กรูปสอง วันนี้ เก้า มีนา เราตรวจยังไม่พบเชื้อนะคะ อาการของพี่พิมพ์กลางคืนวันที่ หก พี่พิมพ์เริ่มเจ็บคอ เช้าวันที่ เจ็ด เริ่มมีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า พอทานยาก็ร่าเริง ทานข้าวเยอะ ช่วง สี่ถึงเจ็ด มีนาคม ตรวจ ATK ยังไม่พบเชื้อ วันที่ เก้า ตรวจ ATK ขึ้น สอง ขีด ซึ่งคาดว่าติดจากโรงเรียน วันที่ สอง สาม มีนาคมค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและก็แฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ให้น้องพี่พิมพ์หายไวๆกันอย่างมากมายค่ะ